สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ แอล สามสี่ศูนย์แปด มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับตัวนี้เป็นรุ่นหลังคาผ้าใบนะครับเขาเอาหลังคาแดงใส่นะครับนะเป็นตัวแรกไม่มีทะเบียนนะครับมีแต่ใบซื้อขายให้นะตัวนี้ครับเพราะคูต้ายังไม่ทำออกมาครับว่า มามันไม่สวยผมก็เลยเปลี่ยนหลังคาเอาหลังคาของที่ร้านใส่นะครับ นะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ดครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ที่มีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันครับ ไปเลย ดูหน้าครับหน้าไวครับไปเลยครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกตัวนี้มีค่าแนะนำให้ สามพัน บาทนะ ราคาไม่แพงครับราคาจับต้องได้ครับ ดูหน้าว่า ตัวนี้ใส่ท่อซิ่งให้ด้วยนะครับโอเคพอทริปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ